คริสตี้ กิ๊บสัน หลังซุ่มวิวาห์อุ้มหลานมาเลี้ยงไทย อีกหนึ่งนักร้องมากความสามารถที่ใครหลายคนชื่นชอบมากๆ นั่นคือคริสตี้ กิ๊บสัน เป็นนักร้องเพลงลูกทุ่งหมอลำชาวดัตช์ในประเทศไทย ปัจจุบันคริสตี้นั้นอายุ สี่สิบสาม ปี โดยเธอมีชื่อเสียงจากการขับร้องเพลงลูกทุ่งและหมอลำที่โดดเด่น ในฐานะชาวต่างชาติที่ขับร้องเพลงไทย เพราะคริสตี้นั้นย้ายมาอยู่ในประเทศไทยและหัดร้องเพลงลูกทุ่งตั้งแต่อายุน้อย โดยแจ้งเกิดและมักร่วมงานดนตรีกับคณะนักแสดงและวงดนตรีของโจนัส แอนเดอร์สันนั่นเอง โดยก่อนหน้านี้เรียกได้ว่าเป็นข่าวดี เมื่อคริสตี้ได้แต่งงานเงียบๆกับสามีหนุ่มที่เป็นเพื่อนกันมากกว่า ยี่สิบ ปีอย่างเดวิส โดยเจ้าตัวเปิดใจผ่านทางโทรศัพท์กับทีมข่าวถึงการตัดสินใจแต่งงานในครั้งนี้ว่า รู้จักกับเจ้าบ่าวมากว่า ยี่สิบ ปี ได้คบหาดูใจกันตั้งแต่เรียนไฮสคูลที่อังกฤษ ก่อนจะแยกทางกันไป และจากนั้นสาวคริสตี้ก็เข้ามาทำงานวงการบันเทิงแต่แล้วก็ได้มีโอกาสกลับมาเจอกันอีกเมื่อ สาม ปีก่อน ทั้งคู่เลยตัดสินใจกลับมาคบหากันอีกครั้ง และตกลงปลงใจเข้าประตูวิวาห์ในที่สุด วันนี้เราจึงจะพาทุกคนมายลโฉมหน้าและชีวิตประจำวันของคริสตี้ ที่ต้องบอกเลยว่าเรียบง่ายมาก โดยก่อนหน้านี้หลานสาวของเธอนั้นก็มีโอกาสได้มาเที่ยวเมืองไทยเป็นครั้งแรกอีกด้วยสาวคริสตี้เองก็เลี้ยงหลานน้อยที่เมืองไทย พาไปเรียนรู้ความเป็นไทยมากมายอีกด้วย ส่วนเรื่องแผนการมีทายาทเจ้าตัวเผยยังไม่อยากมีในตอนนี้ แม้อายุจะปาเข้าไปหลักสี่แล้วก็ตาม ขอใช้ชีวิตคู่และทำงานที่รักไปก่อน ขณะที่งานวงการบันเทิงก็ยังไม่ทิ้ง ยังอยากร้องเพลงและบินไปกับไทยอังกฤษอยู่เสมอ สำหรับประวัติส่วนตัว คริสตี้เกิดเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ที่เนเธอร์แลนด์ มีสายอังกฤษดัตช์ครอบครัวได้ย้ายมาพำนักที่จังหวัดนครราชสีมา ประเทศไทย เมื่ออายุเพียง หก ขวบ และมีโอกาสเรียนรู้วัฒนธรรมดนตรีลูกทุ่งและหมอลำของไทย ทำให้ซึมซับมาถึงทุกวันนี้นั่นเอง